สวัสดีครับ ผมอ๊อดบางเลนครับ วันนี้จะมาแนะนำเทคนิคการก่อสร้างนะครับ จะสอนวิธีการใช้ Epoxy เสียบเหล็กนะครับ Epoxy เสียบเหล็กนะครับ ใช้ในการเสียบเหล็กโครงสร้างต่างๆนะครับทำเพลทเสา การยึดติดฐานแท่นเครื่องเครื่องจักรต่างๆนะครับ ในขั้นตอนแรกนะครับ ก็ทำการมาร์กตำแหน่งที่เราจะเสียบเหล็กนะครับ จากนั้นก็ทำการเจาะรูครับ รูเจาะนะครับต้องให้พอดีนะครับกับเหล็กเสียบที่เราจะใช้งาน ในที่นี้ใช้เป็นเหล็ก DB12 ข้ออ้อยนะครับ เมื่อเจาะเสร็จเรียบร้อยก็ต้องทำการทำความสะอาดรูเจาะนะครับ เอาฝุ่นต่างๆออกนะครับ รูเจาะต้องแห้งสนิทนะครับ การผสมอีพ็อกซี่เสียบเหล็กนะครับ จะใช้อัตราส่วนคือส่วน A 2 ส่วนและส่วน B 1 ส่วนครับ นำมาผสมแล้วก็คนให้เข้ากันครับ เมื่อผสมอีพ็อกซี่2ส่วนเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะครับ เนื้อก็จะเนียนออกมาเป็นสีเทาอย่างนี้นะครับ จากนั้นก็นำไปหยอดลงในรูเจาะ ที่เราได้ทำความสะอาดก้นรูเรียบร้อยแล้วนะครับ หยอดลงไปให้ถึงด้านล่างตรงก้นของรูเลยนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ็บทำไม ขามาพื้นแค่เอาไปต้องใช้ได้เลย
จากนั้นนะครับก็นำเหล็กเสียบที่เราต้องการใช้งานเนี่ยนะครับ มาทาด้วยอีพ็อกซี่นะครับ โดยรอบเลยครับ โดยรอบของตัวเหล็กเสียบ โดยให้ครอบคลุมความยาวที่จะตอกลงไปในรูคอนกรีตนะครับ จากนั้นก็ตอกลงไปนะครับ เราควรจะ กำหนดระยะความยาวในการตอกลงไปให้ลงไปอย่างลงถึงก้นพอดีนะครับ รอให้อีพ็อกซี่เซ็ตตัวนะครับ อย่างผมเนี่ยจะทิ้งไว้ประมาณ 24 ชั่วโมงเลยนะครับ จากนั้นก็นำเพจมาวางติดตั้ง และนำมาเชื่อมเพจได้เลยนะครับ เรียบร้อยครับ จบไปอีกตอนหนึ่งนะครับสำหรับสาระดีๆของการก่อสร้างนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามผมนะครับอ๊อดบางเลนนะครับ ถ้ามีสาระดีๆจะนำมาลงให้ชมกันอีกครับ ขอบคุณครับ